เชื่อมโยงครับด้วย image map อ่ะอันนี้อันสุดท้ายละในการเชื่อมโยงเนาะไม่ใช่ครับเอา Google Map มาใส่อีกแบบนะครับอ่ะ Enter ลงมาครับ แทรกภาพอะไรที่นักเรียนเอ่อจะเอาไปใช้สักรูปหนึ่งใช่ครับ รูปอะไรก็ได้ครับอ่ารูปอะไรก็ได้ เอามาฝึกกันก่อนได้อ่ะแทรกรูปมาก็ตรงนี้ครับ image ง่ายๆเนาะคลิกไอคอนเลือกรูปมาแทรกเข้าไปอ่ะสมมติครูยืมเอารูปพี่ก็ดีไหมไม่ดีนะ มีคนเยอะ เอานี่แล้วกัน อ่ะโอเคปึ๊บรูปโรงเรียนนี่แหละ เอ่อสักเท่าไหร่ดีสี่ร้อยอ่ะเออโอ้สี่ร้อยแล้วเล็กใช่ไหมครับปึ๊บอ่ะอย่าลืมไปปรับปรับปรับค่าเอาค่าออกตัวหนึ่งนะครับ ปรับความกว้างเอาความสูงออกด้วยนะ มันจะได้สเกลให้ใหม่ อ่ากด save ให้เรียบร้อย ไปลบตรง attribute hide ทิ้งนะครับ อือฮึอ่า พอไหมแค่นี้ ถ้าไม่พอคิดว่ามัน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 อะไรนะ มันมันเล็กใหญ่ไม่เหมาะสมนักเรียนกด shift ก็ได้ อ่ะมันกด shift ก็ได้ครับ แล้วก็ดึง ครับ กด shift แล้วก็ดึงมันก็ขยายแบบเท่าเท่ากันให้ แทรกรูปนะหนึ่งรูปนะโอเค อ่ะตอนนี้แทรกรูปหนึ่งรูปอ่ะรอเพื่อนๆก่อน แทรกรูปไปตรงการเชื่อมโยง image map อ่ะครับอ้าวตอนนี้ตอนนี้ครับ เราทำ image map วิธีการก็คือนักเรียนคลิกที่รูปครับ คลิกที่รูป อ่ะดูคลิกแล้วดูเครื่องมือ property ด้วยครับ ข้างล่าง อ่า property ด้านล่างเนาะ เสร็จแล้วนักเรียนตรง map ตรงนี้ตรง map ใช่ไหมครับนักเรียนตั้งชื่อไปนิดนึง อ่า เช่นครูตั้งว่า vocat แล้วกันอันนี้เป็นวิไลเนาะ vocation อ่านักเรียนของนักเรียนได้รูปอะไร นักเรียนก็ตั้งชื่อเป็นภาษาอังกฤษของนักเรียนเอง แทรกรูปอะไรมาก็ตั้งไปผู้ชายอะไรเงี้ย people man การ์ตูนอะไรก็ว่าไปครับ ตั้งมาเลยครับ ตั้งชื่อ map ก่อน ถามว่าไม่ตั้งได้ไหมไม่ตั้งก็ได้นะ เดี๋ยวเขา generate ให้เอง โอเคไหมแต่เราตั้งก็ดี จะได้รู้ว่า map เราชื่ออะไรอ่ะต่อมาครับ ดูเครื่องมือนะ ตรงนี้มันจะมีเครื่องมืออยู่เห็นไหมครับ เห็นเปล่าอ่า มีเครื่องมืออยู่ประมาณนี้ อ่ะเครื่องมือตัวแรกตัวจับวัตถุนะครับ ตัวจับวัตถุที่เป็นเขาเรียก hotspot ตัวอีกสามอันนี้คือ hotspot แต่ละแบบนะ แบบแรกเขาเรียกเอ่อ rectangle hotspot tool นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเลือกพื้นที่ที่ใช้ในการลิงก์เป็นรูปสี่เหลี่ยมนักเรียน เช่น นักเรียนอยากเลือกเอ่ออะไรดีนี่กระถางเราจะขายกระถางสมมติปึ๊บคลิกตรงนี้ครับ รูปสี่เหลี่ยมนะ เห็นแล้วนักเรียนก็มาคลุมครับ ลากทะแยงเนาะปั๊บมาแยงถูกแล้วออกแยงแล้วโอเค ได้จะได้ตะข่ายสีเขียวๆและสีฟ้า สีอะไรครับ สีเขียวเนาะอ่าถ้านักเรียนจะกดเลือกมันกดไม่ได้นะอันเนี้ยไอตัวที่เราลากอยู่เนี่ยมันกดไม่ได้นะ นักเรียนจะต้องเอามาเอาตัวเครื่องมือครับ Pointer Hotspot Tool เนี้ยสมมติว่ามันคลุมไม่ดีนักเรียนก็มากดแล้วก็คลิกเลื่อนอย่างนี้ได้โอเคไหมครับ ทันไหมเอาตอนนี้นะเอาตอนนี้นะนี้กดเลือกนะ ตัวนี้กดสร้างพื้นที่นะ อ่า ได้แบบนี้ ถ้ามันเล็กใหญ่ไปนักเรียนกดที่จุดมุมนะครับ ย่อมาได้ ให้เป็นลูกศรสีดำนะ ครับ ก็ดึงย่อมาเล็กให้มันพอดีพอดีได้อะไรอย่างนี้ โอเคไหมอ่าอันแรก Rectangle Hotspot Tool นะครับอ่ะอันต่อมาก็คล้ายๆกันแต่ว่าอันนี้เลือกเป็นวงกลม คลิกเลย Circle Hotspot Tool อ่ะสมมุติว่าจะขายธงชาติด้วยปั๊บกูก็ลากครอบธงชาติไว้อืมได้ไหมครับ โอเค อันนี้วงกลมนะ ตัวต่อมานักเรียน อ่า ตัวนี้ polygon polygon นี่คือลักษณะที่เป็นหลายเหลี่ยม อันนี้เราต้องทำการ mark จุดเอง คลิกอันสุดท้ายครับ สมมติว่ากูจะเอา เจ ดี นี่แหละ ขาย เจ ดี ด้วยปึ๊บ อันนี้เราต้องเราก็ต้องมองมุมครับ มองมุมไม่ดีว่าเราจะเลือกเป็นแบบแบบไหน มองมุมเห็นไหมอ่า เลือกว่าจะเคยใช้ Photoshop กันเนาะ เคยไหมครับ รุ่นพวกหนูใช้ Photoshop ไหมเกิดมาก็เจอ Canva แล้วเหรอลูกอะเกิดมาก็เจอแต่ Canva ลูกอ่ะเนี่ยพวกเลือก เจ ดี ละเรียบร้อย อ่า จริงๆ อันนี้เป็นหอพระไม่ใช่เจดีนะ เป็นหอพระอ่าลักษณะคล้ายทรงเจดีย์โอเคครับ อันนี้ก็เป็นการเลือกพื้นที่ นักเรียนลองเลือกพื้นที่ดู อ่า เลือกไอ้ตรงไหนที่มันต้องแบบมีโค้งมีเว้าอะไรเรียนก็ลองเลือกเลือกดูให้มันได้พื้นที่ที่เรียนอยากได้ อันนี้ถือเป็นการฝึกไปด้วย โอเคเนาะ อ่ะเดี๋ยวให้ลองเลือกสักแป๊บหนึ่งครับนักเรียนสำเร็จไหม อันนี้อันอันที่สองอาจจะถ้าคนไม่เข้าใจอาจจะยากนิดหนึ่งการเลือกอ่ะ concept ในการเลือกที่มันเป็นตัวอะไรครับ อันนี้ตัวอะไร ตัวที่เป็น polygon อะเนาะ นักเรียนสามารถนักเรียนดูเหลี่ยมมันได้ดีนะ มันมีตรงนี้ตรงมุมแรก ตรงนี้ต้องเป็นมุมที่สองเนี่ยก็คลิกมุมที่สอง มุมที่สามที่สี่ห้า ถ้าอะไรเป็นทรงโค้งเนี่ยเนี่ยจะต้องมีการกดทีๆหน่อย อยากได้โค้งแบบเนียนๆนะ แต่ถ้าใครไม่ได้ใครไม่ซีเรียสเรื่องเนียนก็อ่ะกระดึบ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 อะไรเงี้ยได้ครับ ถ้าใครอยากได้ความเนียนก็อาจจะถี่นิดนึงสร้างสร้างจุดที่ถี่นิดนึงอ่ะถ้าเป็นสมัยที่นักเรียนเรียนเขียนโค้ด นักเรียนจะต้องกำหนดโอ้โหจุดหนึ่งก็อะไร x ตัวหนึ่ง y ตัวหนึ่งเนาะใน condition นะนะในคอร์ดอ่ะประมาณนั้นเออแต่อันนี้ง่ายเลยนักเรียนคลิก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 เอาได้เลยนะครับอ่ะโอเค อ่าเสร็จแล้วครับทีนี้นักเรียนกดที่ตัว arrow to ตรงนี้ก่อนนะ สีดำนี่นะ เดี๋ยวเราจะไปกำหนดลิงก์มัน พร้อมยัง ครับ ถ้าอันไหนที่นักเรียนแบบว่าสร้างมาแล้วว่าอยากจะได้หรือไม่ได้ใช้เรียนคลิกที่มันแล้วกด delete ได้เลยนะ ปุ่ม delete ได้นะครับ อ่ากด delete ได้ เผื่อสร้างมาเกิน อ่าทำแล้วอันเนี้ยไม่ได้ใช้หรอก กดคลิก arrow to คลิกที่ตัวเอ่อ hotspot แล้วนักเรียนก็ทำการลบได้เลย delete ได้เลย อ่าโอเค เดี๋ยวเรามาลิงก์อันที่หนึ่งก่อนครับ เดี๋ยวเราจะลิงก์ไปหาอันข้างบนเป็นธงชาติเนาะ เดี๋ยวเรา search ลิงก์ไปเว็บภายนอก อ่ะ เดี๋ยวเราหาธงชาติ ธงชาติไทยกันนะครับสมมติว่าธงชาติไทย อ่า ธงชาติไทยนี่เรียกธงอะไรนะ ธงอะไรครับ ไตรรงค์ใช่ไหมอ่าธงชาติไทยเรียกธงไตรรงค์อ่ะมีความหมายมาให้ด้วย เออธงชาติไทยเปลี่ยนมา นี่ อ่ะยืมของคนนี้มาก็ได้ นี่มีประวัติเรื่องของธงไตรรงค์ด้วย อ่า สร้างความรักชาติรักชาติ เดี๋ยวเราเข้ามาลิงก์เว็บนี้ โอเคนะครับ ให้ความรู้เรื่องธงไตรรงค์ธงชาติไทยเปลี่ยนมาใช้เป็นไตรรงค์เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เดือนนี้แหละ เอ้ยไม่ใช่เดือนกันยานะครับ ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ เกิดยัง กูก็ยังไม่เกิด โอเค ครับวันนั้นกลับไปสืบสานสืบประวัติชาติไทยนิดนึงเกิดมาได้ไงอยู่ได้ไง จะได้รักชาติมากขึ้นนะลูกนะ อ่ะ โอเค ครับ อ่ะ กดลิงก์แล้วก็ enter ลงไป อ่ะ ครับนักเรียนก็คัดลอกลิงก์ของของเว็บที่นักเรียนอยากให้ให้ตัว hotspot นี้ลิงก์ไปหาเวลากดตรงนี้นะครับ ก็คลิกไปครับ อันนี้เป็นเว็บไซต์ภายนอก เราก็ทำการอะไรครับ อ่า เลือกนิดนึงให้มันเปิดหน้าใหม่ขึ้นมาให้ก็ปรับเป็น blank หรือปรับเป็น new นะครับ อ่า โอเค ครับ ในส่วน เจ ดี อ่าในส่วนอะไรนะ หอพระ อ่ะ เดี๋ยวครูลิงก์ไปหาพระ อ่ะถ้าลิงก์ไปภายนอกก็ไป search มา แต่ถ้าลิงก์มาในภายเว็บในเว็บไซต์ตัวเอง เดี๋ยวขออนุญาตเอาไปลิงก์ในภายในเว็บไซต์ตัวเองบ้างก็ได้ครับ เช่นตัวหอพระเนี่ยครูอาจจะให้ลิงก์ไปหาที่เป็นรูปนักเรียน ครูก็คลิกที่หอพระ แล้วก็ตัวลิงก์ตรงนี้เนาะ ก็ไปกดกดโฟลเดอร์ครับ ไปเลือกเลือกรูปนักเรียนได้เห็นไหมครับ ก็ไปเลือกเอางี้ก็ได้ อันนี้คือลิงก์ภายใน อ่าลิงก์เพื่อดาวน์โหลดอย่างเงี้ยส่งประมาณนั้นนะครับอ่าอยู่ในภายในเว็บไซต์เดียวกัน แต่อันนี้เป็นสไตล์ลิงก์เพื่อดาวน์โหลดก็คลิก แล้วก็ไปเลือกไฟล์เลือกอะไรเอานะครับ อ่ากระถางสมมุติกระถางจะส่งเมลกระถาง <laughs> คลิกที่กระถางก็ส่งเมลได้ นักเรียนก็ไปพิมพ์ตรงลิงก์อ่าตรงลิงก์ตรงนี้เนาะนักเรียนก็พิมพ์คำว่า mail to นี้ได้ครับ mail to แล้วก็ชื่ออีเมลอย่างนี้ A N O K อ่ะโอเคสมองเริ่มไม่โอเคแล้ว <laughs> A N O K at อ่ะใส่ชื่อไว้ครับอ่ะได้ครับ โอเค Enter ไปครับ อยากได้ก้อนเมฆสักหน่อยนึง อ่ะ เลือกก้อนเมฆครับ อ่า เดี๋ยวลิงก์ไป YouTube Channel ของครูดีกว่านี่อ่ะ โอเค ผมก็ไปหา Channel ผมมาก่อน ลิงก์ไป YouTube ได้นะครับนักเรียน ที่ครูสอนนักเรียนก็เป็น playlist หนึ่งใช่ไหมครับ ชึบ อ่า YouTube อ่า search คิดถึงครูเลือกพิมพ์คำว่าครูปุ๊กนะ โอเคป่ะ อืม เจอผู้ชายหน้าตาดีก็คลิกเลยครับ เฮ้ย คลิกเลย มี playlist เยอะนะ สอนมาเยอะแล้ว เรียนสอนเยอะแล้ว อยากรู้ไหนไปดูเอา ของเราอยู่เรื่องนี้นะนักเรียนนะ การสร้างเว็บไซต์ด้วย Adobe Dreamweaver สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คลิกเข้าไปได้ คลิกปุ๊บ เป็นแบบนี้ โอเค ครับ Subtitle ไม่มีครับ โอเคครับ อ่า เราก็คัดลอกไปแค่นั้น แชร์ปึ๊บโอเค อ่ะ เราก็เอาไปใส่ครับ ได้ที่เราต้องการแล้วก็เอาไปใส่ในโปรแกรมคลิกแล้วก็วางปึ๊บ Enter ได้หมด เลือกนิดหนึ่งครับ อะไรอยู่ภายนอกเลือก blank นะครับ หรือ new นะครับ โอเค เรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็ทำการทดสอบ อ่า ทดสอบก็คลิกตรงนี้ก็ได้ เลือกเบราว์เซอร์ครับ ว่าไป อ่า มาคลิกที่ตรงตำแหน่งครับ อันนี้คลิกปุ๊บ เปิด YouTube ให้
Hi, my name is Taku. I'm an artist, photographer.
โอเค อันนี้คลิกรูปธง ไปธงไตรลงนี่ใช้ได้ครับ ลิงก์สมบูรณ์ ไม่ลิงก์เสียครับ ลิงก์เสียเรียก broken link นะนักเรียนนะ ถ้าลิงก์ไหนที่กดแล้วไปไม่ได้ เรียก broken link คนที่เป็นผู้ดูแลเว็บควรจะต้องตรวจสอบเว็บบ่อยๆนะครับ หรือว่าทิ้งช่องทางให้ผู้ที่พบเห็นแจ้งเรื่องลิงก์เสียมาด้วย เออ นะครับ อ่า คลิก นี่ โชว์รูปอย่างเท่ อ่า ครับ ตัวตึงแผนกคอมนะ นี่ตัวตึงแผนกคอม อ่า ตึงป่ะ <laughs> ตึงไหม อ่า แสดงว่าเมื่อกี้เรื่องรูปลืมทำให้มันเด้งไปหน้าใหม่ใช่ไหม มันก็เลยเป็นไง มันก็เลยหน้าตัวลิงก์ของครูมันก็เลยหายไป อันนี้เป็นหน้าเรียกไว้ก่อนหน้านะครับ แสดงว่าอันที่ลิงก์ไปรูปไม่ได้ทำนะครับ อันนี้ลิงก์เพื่อส่งเมล ลิงก์ปุ๊บ อ่า ก็จะเปิดโปรแกรมส่งเมลมาให้ อันนี้ในเครื่องนักเรียนต้องมีโปรแกรมส่งเมลก่อนนะ อ่า มันถึงจะเปิดมาให้ แล้วก็มีการเซตค่าเริ่มต้นสักนิดนึง อ่า ให้มันสามารถที่จะมาเปิดตัวหน้าที่ใช้ในการส่งเมลได้ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้กูก็เซตไว้เป็น Outlook อ่า Microsoft Outlook นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ โอเค ครับ ทุกทุกเรื่องที่ครูสอนไปในเรื่องลิงก์นักเรียนเอามาใช้กับตรง hotspot ได้หมดเลย โอเค เห็นไหมครับ ที่สำคัญ hotspot ต้องไม่ทับกันนะนักเรียนนะ เพราะจุดที่ทับกันมันจะลังเลว่าจะลิงก์ไปที่ไหน ห้ามเอาไปทับกัน เออ มีบางคนเอาไปทำวางเหมือนทับกันเป๊ะๆเลย อ่า โอเค อันนี้อยู่ที่ฝีมือคนทำอยู่ที่ฝีมือคนทำครับ ก็ห้ามทับ อ่า hotspot แบบนี้นะครับ ห้ามทับกันนะ อ่ะ มีคำถามว่า ใส่รูป รูปอะไรครับ ใส่รูปเสร็จแล้วใส่ลิงก์เรียบร้อย ถูกไหม หนูก็ทดสอบครับ test ดูบนเบราว์เซอร์ ว่าการทำงานเราปกติไหม โอเคไหม อ่า ครับ แค่นี้แหละ